สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะครับ เป็นการเก็บคะแนนรอบที่สองครับนั่นรอบแรกนี่รอบที่สองนะครับ สิ่งที่เราเรียนไปนะครับผม วันนี้มาสเตอร์จะให้นักเรียนวาดรูปตามนี้เลย ภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามภาพที่สี่ภาพที่ห้าภาพที่หก ภาพที่เจ็ดภาพที่แปดภาพที่เก้าภาพที่สิบ แล้วยังไงต่อคราวนี้นักเรียนลองเติมให้มาสเตอร์ดูซิว่าอันไหนคือซอฟต์แวร์ระบบ อันไหนคือซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ลองเติมให้มาสเตอร์หน่อยมาสเตอร์เก็บคะแนนอีกสิบคะแนนนะครับ เสร็จแล้วส่งในห้องส่งงานที่มาสเตอร์นิกสร้างขึ้นนั่นเองครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับ วาดภาพเสร็จปุ๊บ ตีกรอบข้างล่างเลยนะครับ เขียนบอกมาสเตอร์หน่อยว่าอันไหนคือซอฟต์แวร์ระบบนะครับ อันไหนคือซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ เขียนบอกให้มาสเตอร์เลย แค่นั้นเองทำลงในสมุดนะครับ ใครมีเครื่องพิมพ์ สามารถพิมพ์ออกมาได้ไหมพิมพ์ออกมาได้แล้วไปแปะลงในสมุดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งงานส่งที่ห้องส่งงานได้นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับนะครับ ก็ตามนี้นะครับ วันนี้เก็บคะแนนอีกสิบคะแนนนะครับผมขอให้เรียนตั้งใจและลงมือทำนะครับ สวัสดีครับ